สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรน่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อ iPhone หรือว่าอยากจะไปซื้อ iPhone ที่ศูนย์นะครับ ท่านสามารถมาเช็คราคามาอัปเดตราคาของ iPhone แต่ละเดือนได้เลยนะครับ ที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรายังไงแล้วก็ฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับของ iPhone xr ที่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ iPhone รุ่นนี้หลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะจริงๆนะครับบางคนก็อาจจะถามว่าน่าซื้อไหมบางคนก็อาจจะถามว่าราคาจะลงไปได้อีกเท่าไหร่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า iPhone ทุกรุ่นก็จะมีการปรับลดราคาลงไปเรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะลดมากน้อยเท่าไหร่ในแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่แน่ๆเลยเขาจะมีการลดราคานะครับโดยเฉพาะช่วงที่ iPhone รุ่นใหม่มีการวางขายส่วน iPhone xr นะครับก็เป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อแล้วก็สเปคปัจจุบันต้องบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่ากล้องหลังของเขาจะให้กล้องมาหนึ่งตัวแต่ว่าอะไรหลายอย่างนะครับเกือบจะเหมือนกันกับทางด้าน iPhone สิบเอ็ด เลยนะครับที่จะต่างกันหลักๆก็คือจะเป็นในเรื่องของกล้องหลังที่ iPhone สิบเอ็ด มีสองเลนนะครับส่วน iPhone xr นั้นมีหนึ่งเลนแต่อย่างอื่นใกล้เคียงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดหน้าจอที่เท่ากันก็คือ หกจุดหนึ่ง นิ้วแบตเตอรี่ก็อึดพอสมควรนะครับสำหรับรุ่นนี้เพราะฉะนั้นท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone xr นะครับโดยเฉพาะเน้นราคาคุ้มๆใช้งานได้อีกยาวๆนะครับรับรองว่า iPhone รุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกท่านอย่างแน่นอนโดยเฉพาะตอนนี้เขามีการผลิตออกมาใหม่ๆนะครับก็จะเป็นรุ่นที่เป็นกล่องบางๆอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับจะมีเฉพาะตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จมาให้ซึ่งส่วนมากก็จะผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสั่งซื้อวันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เขาผลิตใหม่เกือบจะทั้งหมดนะครับส่วนถ้าเป็นแบบเดิมก็จะเป็นกล่องหนาได้อุปกรณ์มาครบก็จะมีจัดจำหน่ายบางร้านเท่านั้นนะครับยังไงแล้วถ้าท่านสนใจเดี๋ยวผมมีลิงก์มาให้ท่านได้สั่งซื้อกันนะครับในเรื่องของราคาก็ต้องบอกเลยว่ามีการปรับลดราคาลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปมาให้ทั้งหมดนะครับทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรแล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับมาดูกันว่าในปลายเดือนพฤษภาคมมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับราคาของ iPhone xr เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่การซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้นะครับผมแนะนำให้ดูไปเรื่อยๆดูทุกร้านนะครับเมื่อท่านดูจบแล้วค่อยนำราคามาเปรียบเทียบกันชอบร้านไหนผมมีลิงก์มาให้ท่านได้สั่งซื้อนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมก็จะเลือกเอาร้านที่มีราคาน่าสนใจที่สุดมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันไปเริ่มต้นดูกันที่ ทางด้านเว็บไซต์ Lazada กันก่อนนะครับ iPhone Xr มีมาให้ดูกันหลายร้านเลย ดูกันที่ร้านแรกนะครับ iPhone xr เป็น New Box จัดจำหน่ายโดยร้าน LazMall นะครับ ก็คือ Apple มาขายผ่านทาง Lazada ก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ Lazada เขามีการจัดโปร Payday นะครับ ลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม iPhone หลายรุ่นมีการลดราคานะครับ ยังไงแล้วท่านไปโหลดแอป Lazada มาแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้สำหรับ iPhone xr ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินก็สามารถผ่อนได้นะครับ ผ่อนสูงสุด สิบ เดือน จ่ายเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน มีให้เลือกประมาณ หก สีนะครับ ในส่วนของความจุก็มีให้เลือกครบเช่นเดียวกัน ราคาก็จะต่างกันไปนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้ก็กดเข้าไปดูรายละเอียดไปดูรีวิวการสั่งซื้อ ถ้าเราชอบค่อยทำการสั่งซื้อนะครับ สำหรับ iPhone xr เครื่องศูนย์ไทยนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท จัดจำหน่ายโดย Apple เองเลยนะครับ สำหรับร้านนี้ ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับ iPhone xr ความจุ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ซื้อไปแล้วสามารถเอาเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศ ก็จะมีประกันจากศูนย์ Apple ให้นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามีให้เลือก สอง ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน ท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิป ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้าย น่าสนใจที่สุดแล้วนะครับ สำหรับ iPhone xr มีการลดราคาลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ ยังไม่แกะซีล แต่ว่าในเรื่องของประกันเขาบอกว่ามีประกันจากร้านให้ด้วย สาม เดือนนะครับ ยังไงแล้วท่านลองเข้าไปดูรายละเอียดไปแชทสอบถามกับทางร้านก่อนที่ท่านจะทำการสั่งซื้อนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าก็น่าจะเป็นเครื่องศูนย์ไทย แต่ว่าจะเป็นเครื่องที่เขาเคลียร์สต็อกนะครับ ก็เลยลดราคาลงมาให้เยอะพอสมควร ซึ่งราคานี้ผมว่าก็น่าซื้อนะครับ ได้เครื่องศูนย์ไทยด้วย ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ ซึ่งของก็อาจจะมีจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะซื้อก็ต้องรีบเข้าไปกดสั่งซื้อนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ดูต่อกันที่ทางด้าน Shopee นะครับ สำหรับร้านแรก iPhone xr เครื่องโมเดลไทย เครื่องใหม่แท้ รับประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ สั่งซื้อร้านนี้ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ในส่วนของสีก็มีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ ยังไงถ้าท่านสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับลิงก์จาก Shopee นะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับ iPhone xr ความจุ หกสิบสี่ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เป็นเครื่องใหม่แท้ๆเลยนะครับ ราคา หนึ่งหมื่ มื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ร้านนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน มีโค้ดส่วนลดจากร้านให้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งในส่วนของสี มีให้เลือก สาม สีเท่านั้นนะครับ สีดำ สีขาว แล้วก็สีแดง วิธีการจ่ายเงินเลือกเป็นเก็บเงินปลายทาง หรือว่าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่านบัตรเครดิตนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดอยากจะซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดไปดูรีวิวกันก่อน แล้วเราค่อยสั่งซื้อนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดที่มีการลดราคานะครับสำหรับ iPhone xr ในปลายเดือนพฤษภาคมทั้งจาก Lazada แล้วก็ Shopee ซึ่งราคาก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ท่านอยากจะซื้อร้านไหนก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลย ส่วนคนที่อยากจะสั่งซื้อ iPhone ผ่านเรานะครับ เราก็มี iPhone หลายรุ่นมาให้ท่านได้เลือกซื้อกัน วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆนะครับ กดที่ลิงก์ ไลน์ แอดด้านล่าง เมื่อกดแล้วก็จะเด้งมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับ iPhone เรามีหลายแบบให้เลือกเลยนะครับ มีทั้งเครื่องศูนย์ไทย แล้วก็เครื่องไทย ราคาก็จะต่างกันไปนะครับ ยกตัวอย่าง iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ รุ่นใหม่รุ่นท็อปล่าสุดเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ เราขายอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย iPhone สิบสอง Pro สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วน iPhone เอ็กซ์ เอส Max เป็นเครื่องมือหนึ่งเครื่องไทยนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ทุกเครื่องสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แล้วก็มีประกันให้ หนึ่ง ปี ส่วน iPhone xr จากเรานะครับ ตอนนี้ก็มีการจัดโปรลดเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งเครื่องของเราก็จะเป็นล็อตผลิตใหม่นะครับ ประกันศูนย์ไทย ท่านใดอยากจะอุดหนุนเรา หรือว่าอยากจะซื้อจากเรานะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ ไลน์ แอดแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลย ส่วนคนที่มีงบน้อยนะครับ สนใจ iPhone รุ่นเก่า อย่างเช่น iPhone แปด Plus ก็สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท iPhone แปด แปดพันเก้าร้อย นะครับ iPhone เจ็ด Plus ขายเท่ากันก็คือ แปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ iPhone เจ็ด ธรรมดา ราคา หกพันเก้าร้อย ทุกเครื่องเป็นเครื่องไทยแท้นะครับ มือหนึ่ง มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปี ซึ่งถ้าท่านอยากจะซื้อก็สามารถกดเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ iPhone xr ปัจจุบันสำหรับโปรก็ยังเป็นโปรเดิมอยู่นะครับ มาดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย dtac iPhone xr ความจุ หกสิบสี่ กิก มีให้เลือก สาม สีนะครับ ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้ในราคา เจ็ดพัน บาท ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรอินเทอร์เน็ตให้เลือกกันประมาณ สาม โปร สำหรับโปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา เจ็ดพัน บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา เก้าพัน นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สามพัน บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา โปรลดราคานี้มีถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับ มาดูกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับ iPhone xr ความจุ หกสิบสี่ กิก มีให้เลือก สอง สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปร มีให้เลือก สี่ แบบนะครับสำหรับแบบแรกเป็นลูกค้าย้ายค่ายนะครับ ซึ่งเป็นการย้ายค่ายออนไลน์เท่านั้น สามารถซื้อได้ในราคา เจ็ด พันสี่ร้อย บาท ส่วนลูกค้าใหม่ราคา แปดพันสี่ร้อย นะครับ เช่นเดียวกันกับทางด้านลูกค้าปัจจุบัน True Move H ซื้อได้ในราคา แปดพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าจะไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ แล้วก็คนที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา เก้าพันสี่ร้อย มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกโปรไหน นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone Xr นะครับจากค่าย True Move H ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นสรุปราคาทั้งหมดของ iPhone xr ในปลายเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปร ท่านชอบแบบไหนสามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ